ต้องขย่งทายอ่ะ หน้าแหกอย่างนี้แอนเดอร์ซินไม่จ่ายนะครับ
นะครับ
เตะคนดูดิ
พี่พี่ซูมมาเนี่ยเราเดินเข้าไปใกล้หน่อยจะได้เห็นการออกหมัดหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวคนดูเดี๋ยวหน้าหงาย ถึงพลังหมัดแค่นี้ก็คนดูตายได้นะครับ
เพราะคนดูตัวเท่านี้ ไม่ได้เพราะว่านักมวยหนักอะไรนะ
เพราะว่าคนดูตัวเท่าหัวเขา่า
ออกหมัดกันครับออกหมัดหน่อย ออกหมัดกันหน่อยนะครับ ออกออกหมัดกันให้ไวกว่านี้ครับ ทางบ้านรอดูอยู่
เอาละครับ ผ่านไปครึ่งยกแล้ว เทแล้วครับโอ้โหทุ่มแล้ว ตอนนี้กำลังอยู่ในติดการนะครับ
ต่อยได้ต่อยได้ด้วยนะครับ งูเหลือมครับงูเหลือม
หรือในภาษาวัยรุ่นเขาเรียกกันท่ามาตรฐาน
ชื่อว่า งูเหลือมงู
เอาละครับ ตอนนี้มาดูนะว่าแขนของไอ้เขี้ยวตันโดนอะไรอยู่
ไม่โดน เฮ้ยดูมันปั๊มปั๊มปั๊มอ่ะนี่ถ่ายคู่นี้น่ะ
อ้าว
โอโมพาต้าโอ้ย
โอ้โห ซูเปอร์แมนพันนะครับ บุ๊บโอ้โห เรียบร้อยโอ้ไม่นะครับสปอร์ไม่ได้ โอ้โหพลิกขึ้นมาได้ครับไอเคียวตัน
เอาลืมอีกแล้วโอ้ย
เอาอีกแล้วครับแขน เอาอีกแล้ว
ตรงจังชาตินี่จำสอนไว้นะครับ
เรียบร้อยเรียบร้อยไหม
เรียบร้อย
เรียบร้อยไหม
จำชาติจำสอนไว้นะครับ
ดูท่าจะไม่รอดหรือว่าจะรอดหรือว่าจะไม่รอด ดมไข่ไปนะครับตอนนี้
เหม็นไหม
นวปดลบอกว่าไม่ได้อาบน้ำมาห้าวันแล้ว
ต่อยแม่งเลย
<laughs> เอาละครับตอนนี้ คุณคีมาดูโอ้โห
หยามนี่การหยามเห็นให้เห็นได้ชัดเลยครับให้เห็นได้ชัดหน่อยนี่การหยาม
ต่อยพุงไส้แตกไส้แตกไส้แตกแน่ครับงานนี้
นี่การหยาม
ม้ามแตก ไส้แตก
นี่การหยาม
ม้าม
หยามครับหยามต่อยครับ
สะดุ้งเลยครับ
ต้องต่อยตามไม่เดิมครับจ่อยามไปเลยครับ หยามหยามครับ หยาม
ไม่ได้ไม่ได้โดนกับท่าล็อกกระจุก